ปิ๊งรักนอกจออีกคู่ประกาศข่าวดี2เด้งเซอร์ไพรส์ทั้งวงการ คู่รักนักแสดงออมยอนคยองชาซอวอนประกาศข่าวดี2เด้งวิวาหวานเตรียมเป็นพ่อแม่คน ตามรายงานของสื่อเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนนักแสดงสาวออมยอนคยอง UHM ยุนคิอุงและชาซอวอน ชา SEO วอนกำลังมีความสัมพันธ์ที่จริงจังทั้งสองพบกันผ่านละครเรื่อง The Second Husband ทางช่อง MBC และวางแผนที่จะแต่งงานกันหลังจากที่ชาซอวอนปลดประจำการ ซึ่งปัจจุบันฝ่ายชายเข้ารับราชการทหารตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ปี 2022 นอกจากนี้มีรายงานว่าทั้งสองนักแสดงกำลังจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ในไม่ช้านี้เช่นกัน เพราะออมยอนคยองกำลังตั้งท้องลูกคนแรกออมยอนคยองเกิดในปี 1986 แก่กว่าฝ่ายชายถึง 5 ปีชาซอวอนเกิดในปี 1991 แต่ทั้งคู่ก็รักใส่ใจ ดูแลกันและกันเป็นอย่างดี และตัดสินใจที่จะเป็นคู่รักบนพื้นฐานของความไว้วางใจ ทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ติดตามข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมฝากแฟนๆให้กำลังใจแอดมินและกดติดตาม SBB Daily ขอบคุณมากสำหรับการรับชม